สวัสดีจ้า Rattana ก็ Rattana Sweden family จ้าสาวเย็นดีก็ไปโรงเรียนจ้าไปส่งลูกๆโรงเรียนก่อนจ้า ไปโรงเรียนจ้า หิมะหิมะจ้าทางสวีเดนก็เลย นะอืม ส่งลูกก่อนจ้า ลูกเกิน สาว หิมะหิมะ อะไรครับ เย็นนะลูกอากาศเย็น อืม อาเส้นจ้ะ โรงเรียน สาว รอแม่ด้วยลูก โรงเรียนจ้ะโรงเรียน เด็กน้อยก็เล่นกันอยู่จ้ะ ออดกระดังแล้วจ้ะเด็กน้อยก็ย่างเขาโรงเรียนจ้ะออดดัง เขาเรียนแล้ว นางก็ย่างกลับบ้านละจ้ะ ส่งลูกแล้วแล้ว เด็กน้อยออดดังละจ้ะ ดังดิ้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 ง คือเขาห้องเรียนจ้ะ มาส่งลูกโรงเรียนจ้ะ โรงเรียนใหญ่อยู่โรงเรียนใหญ่ กว้าง นี่ก็ห้องทำกีฬาจ้ะห้องทำกีฬา เย็นจ้ะอากาศเย็น หิมะ ทางสวีเดนหิมะตก เย็นหลาย ใส่เสื้ออุ่นจ้ะ มาส่งลูก อันนี้ห้องเด็กน้อยด้วยจ้ะห้อง ห้องเด็กเด็ก เด็กเล็ก เด็กเล็ก อันนี้ห้องผู้ใหญ่ ทยอยย่างเขา เรียน ย่างส่งลูก นี่ก็ Rattana ก็สิไปซื้อของจ้ะ ลูกชายก็สิมามื้อนี้ ลูกชายคนโตสองคน อาเล็กกับอาปอน อากาศเย็นละ อากาศเย็นหลายจ้ะ มันก็มาก็เชื่อกัน แม่ก็สิย่างเข้าบ้าน ทำความสะอาดเก็บบ้านเก็บซ่องเลยจ้ะ เตรียม ห้อง นอนไว้ให้ลูก เล็กก่อนอีก ลูกสิมาหา มากินวันเกิดแล้วจ้ะ เข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านมากอะสิถอดเสื้อผ้าแล้วจ้ะ ถอดเสื้อผ้าก่อนถอดเสื้อผ้าเสร็จแล้วจ้ะ หน้าก็สิมาเก็บ บ้านเก็บซองจ้ะมืด มืดก็คืออะไรของครัว ล้างถ้วยล้างจาน เก็บบ้านเก็บซองก่อนจ้ะ เอฟ ซี มันจะได้ล้างถ้วย เก็บเคลียร์ก่อนลูกไปโรงเรียนแล้ว น่าก็สิ ไปจัด เทิงห้องให้ลูกจ้ะ อืมเสียบไฟก่อน เสียบไฟก่อนจ้ะ อย่างนี้ อุ้ย อืม อืม เฮ้ เฮ้ จ้ะ เสียบไฟก่อน ลูกชายสิมาด้วยจ้ะกินวันเกิดลูกชายอาปอนจ้ะแล้วนะก็เลยสิ กวาด บ้านถูบ้านดูดฝุ่นจ้ะ แล้วก็สามีเราก็สิ มาเร็วจ้ะกลับมาเร็วเพราะว่าสิไปซื้อของ ให้ลูกชายพอวันเกิดเพิ่นแล้วก็สิไปซื้อของกินมาให้เพิ่นกินวันเกิดปู่กับย่าก็สิมาบ้านจ้ะ อ่าน้าก็เลยสิเตรียมอะไรจ้ะ แล้วก็สิเตรียมขึ้นไป เตรียมห้องนอนให้ลูกขึ้นไปเตรียมห้องนอนปู ทำสิ่งทำหยังปูมาดาดทำแทกแกรอกันไม่ให้ลูกสายจ้ะสองคนอเล็กอปอนจ้ะสิมาหาแม่ อืม น่ากะสิ มือดึงคือละจ้ะข้างล่างข้างล่างยัง นั่นอยู่จ้ะแล้วก็น่ากะสิต้องถูดูดจ้ะปุ่นฝุ่น อืมของแม่รัตของ Rattana ของข้างล่าง ลูกๆก็นอนข้างบนกันจ้ะ อืม นี่ละ มามาด้านนี้เอาว่าให้ ปูอันนี้ซื้อๆได้จ้ะ อืมแล้วน่าสิลืบมาตาข้างข้างล่าง น่าก็สิเอาไปเก็บ ซัก กวดซัก เอาอีหล่าคือว่าเปิดห้องไว้ให้ ความอุ่นมันเข้าไป เปิดความอุ่นจ้ะห้องให้ลูกสาว เพิ่นว่าไหนท้ายห้องเพิ่นได้จ้ะ เห็นแม่เขาไป ตายมันสิด่าโลด ลูกสาวเอลินจ้ะ อืมย่างก่อนจ้ะ รอก่อน น้าก็สิไปเก็บข้างบน เออแล้วน้าสิเอา มาดาดนี่ ไปปูอันนั้นให้ลูก เอาไปปูทำสิ่งให้ลูกลูก แล้วก็สิเอาแท็กแก อ่าแท็กแกจุดเด้อ เตรียม เอาเสือบักหลาคือมาว่างไว้หม่องบันไดลืมติ หันลืมติ นี่ของลูกชาย ค่อยสิมาเก็บให้เพิ่น อุญุอาญะอยู่จ้ะ ของลูกสาว เก็บนี่ของลูกสาวจ้ะก่อนสิไปโรงเรียนเพิ่นก็ สิเฮ็ดสิ่งเพิ่นให้เป็นระเบียบก่อนสาวเอ็นละจ้ะ นี่สาวเยียดีจ้ะเพิ่นสิเฮ็ดสิ่งเพิ่นให้เรียบร้อยก่อน ตื่นเช้ามา เตรียมสูตรแปรงฟันกินหยังกินแล้วก็แปรงฟันแล้วก็มาจัดห้องเตรียม เฮ็ดห้องให้เรียบร้อยก่อนไปโรงเรียนจ้ะลูกๆลูกๆทุกคนจ้ะต้องเฮ็ดจ้ะ สอนเพิ่นจ้ะ ก่อนสิไปโรงเรียนเพราะว่าใกล้ๆเองโรงเรียนจ้ะนี่จ้ะ เอามาห้องลูกชาย มันก็เป็นห้องเสื้อผ้านะจ้ะ ห้องเสื้อผ้า ห้องเสื้อผ้าลูกๆจะห้อยไว้ในนี่ ห้องเสื้อผ้าสาวเอียดี ห้องเสื้อผ้าค่ะ ห้องจ้ะห้อง ห้องลูกๆจ้ะ ลูกอักเซน โอซากาอยู่พุ่นโอซาอักเซนโอซากาได้โอซากา โอซาโอซากา ไป ห้องลูก ห้องลูกชายจ้ะ สมมติว่าเพื่อนเพิ่นมาจังซี้ ก็นอนได้จ้ะมีหม้องให้นอน นี่ก็เป็น ห้องทีวีเพิ่นเล่นเกม ทีวีเล่นเกมเพิ่น ของเพิ่นบ่ต้องมีหยังมากมายหรอกจ้ะนี่แค่นี้แหละ ลูกชายห้องลูกชาย ห้องลูกๆจ้า ผู้สาว ผู้สาวสองสาว สาวเอียดิด เอ็นละจ้ะ ของผู้สาวจ้ะ เสร็จแล้วของผู้สาวกันได้ก็เลยเสร็จแล้วของผู้สาว ของเพิ่น ห้องผู้สาวนะคะ ห้องผู้หญิงค่ะผู้หญิง ฟริกะค่ะห้องผู้หญิงค่ะ ห้องผู้หญิงจ้า แล้วนางก็สิไปทำความสะอาดต่อจ้ะ อืม ทำความสะอาดต่อ มีของข้างบนแล้วจ้ะ ก็สิมา ถูจ้ะบัดนี้ จัดที่นอนไว้ให้ลูก แล้วก็กวาดถูแล้วจ้ะ แล้วของสาวเอลินก็สิค่อย ดูถูให้เพิ่น กะ ของทีวี ก็สิเก็บ แก้วเก็บถ้วย ไปล้าง เพราะว่าลูกๆ ไปโรงเรียนแล้ว ไปโรงเรียน เรียนหนังสือ มันสิได้ล้างเด้อจ้ะบ่ทันได้ล้างเด้อจ้ะรอก่อน ค่อยสิมาล้าง <laughs> ใส่เครื่องจ้ะใส่เครื่องล้าง นางก็สิเฮ็ดอาหารเช้ากินจ้ะพี่น้อง อืม อืมก็สิเฮ็ด อาหารหยังกินเนาะ ตอนเช้า บ่ทันได้เคลียร์หยังเด้อจ้ะ นางก็สิเก็บทีหลังจ้ะ อืมนี่ล่ะ บ้าน อยู่กับลูกๆ ลูกอยู่กับลูกห้าคนแล้วก็ รัตนาสามีจ้ะ อยู่เจ็ดคน บ้านหลังพู้นลูกชายสองคนอยู่ อือฮึ มื้อนี้เพิ่นก็สิมาหาแม่จ้ะมาหาแม่ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์ ศุกร์เสาร์วันอาทิตย์ ตอนบ่ายๆ เพิ่นก็กลับแล้วจ้ะเพราะว่าวันจันทร์ก็ทำงานลุยทำงานเนาะจ้ะเนาะ ก็มาหาแม่มานอนอยู่จักคืนจ้ะ ครอบครัวรัตนา ถ้ามาหมดนี่ก็เก้าคนพู้นแล้วล่ะจ้ะ อืมเก้าคนน้าปิดผ้าม่านจ้ะ เพราะว่า มันบ่ทันข้างข้างข้างมันบ่ทันได้มีทอกจ้ะบ่มีบ่ทันได้มีกำแพงบ่มีทอกจ้ะบัดนี้ เย็นจ้ะหิมะมามันก็เย็น นางก็เลยเอาผ้าม่านปิดไว้ก่อน เออพอแดดแล้วก็นางก็สักพักแล้วนางก็ค่อยสิเปิดจ้ะ อืม ยามนอนค่อยปิด เดี๋ยวจักหน่อยค่อยเปิด อืม อันนี้ก็เป็นรูปครอบครัว ลูกลูกๆล่ะไปเที่ยว จ้า นั่นก็อยู่บ้านจั่งซี้ล่ะจ้ะ อยู่บ้าน จั่งซี้ล่ะจ้ะครอบครัว อยู่กัน มีลูกเจ็ดคนพู้นแหล้ว Rattana ก็ได้ ตัวแค่นี้มีลูกตั้งเจ็ดคนนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Rattana กับลูกสาวเยียดินด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย